พนักงานรับโทรศัพท์คนเป็นโควิดใกล้ตายใช้กระดาษจด จดไปหายไป ข้อมูลกระดาษอะมันไม่สามารถจะพาสไปถึงทุกคนได้ภายในพริบตาระบบเทคโนโลยีเขามี ไม่ได้เรียนกันเลยเหรอครับ ไม่ไม่อยากจะบอกว่าทำไมไม่คิดจะพัฒนากันเลยอ่ะดีแต่ปาก ต้องพัฒนาไม่งั้นเราตาย ถ้าผู้นำเราไม่ฉลาดไม่รอบรู้ เราก็ตายก็ตายอย่างที่เห็นนะตายวันละยี่สิบเอ็ดไงมัวแต่ใช้กระดาษจดอยู่ แล้วถ้าเกิดคนจดคนต่อไปไม่ได้อ่านก็ไม่รู้ทำไมไม่เข้าระบบ เวอร์ไวเข้าไปกดชื่อนามสกุลมันก็เจอทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ของคนคนนี้ว่าแจ้งมาว่ายังไงแจ้งกับใครอยู่ที่ไหนอาการเป็นยังไงทุกอย่างมันรู้ไปหมดอ่ะทำไมไม่ทำ โอ้ย ถ้าพัฒนาประเทศไทยเนี่ย สงสัยต้องใส่กระชังออกมาล้างน้ำทั้งประเทศอ่ะ เพี้ยน ดูสิ มันอยู่กันได้ยังไงก็ไม่รู้นะตอนนี้ ทำไมแบบดูเหมือนไม่รักประเทศไทยกันเลยอ่ะ ดูเหมือนไม่รักคนไทยกันเลยอ่ะ ไปเรื่อยๆพูดอะไรก็ไม่ยอมปรับปรุงไอ้ก็นี่ก็บังคับไอ้นั่นก็บังคับแล้วก็อยู่เฉยๆว่าทำเต็มที่ยังไหว โอ้ยร้อยคุณบอกตัวเองว่าไม่ไหวอะคงไม่มีหรอก รู้นิสัย ตอนหาเสียงยังพูดเลยว่าจะไม่ร่วมกับพรรคพลังประชารัฐจะไม่เอานายกมาจากคนนอก ต้องมาจากการเลือกตั้งแล้วสุดท้ายเป็นยังไง โอ้คนเราแค่นี้ก็หมดเกียรติแล้วล่ะ เที่ยวหน้าจำไว้ จำไว้เลยนะเนี่ยจำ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 เอาไว้ฝากฟื้นความจำไว้ให้ดีนะ อืม ฝากฟื้นความจำให้ดีรับรองได้ว่าคุณต้องได้ใช้ สิทธิ์ของคุณในการชำระครั้งนี้แน่ แล้วก็อย่าหวังว่าจะแก้รัฐธรรมนูญนะตอนนี้เรื่องรัฐธรรมนูญแก้ไขไม่มีใครพูดแล้วลืมไปแล้ว เดี๋ยวก็เลือกตั้งใหม่ ก็เหมือนเดิมสวก็ยังมีสิทธิ์ทุกอย่าง องค์กรอิสระก็ยังค้ำจุนทุกเรื่อง ยื่นอะไรไปก็ฟ้องยื่นอะไรไปก็ได้หมด ถ้าเป็นสิ่งที่ อยากให้ <coughs> แต่ถ้ายื่นอะไรไปก็ไม่ได้ทั้งนี้ก็แล้วแต่ค่าของคนอยู่ที่คนของใคร ค่าของคนอยู่ที่ฝั่งไหนเงี้ยเหรอไม่รักประเทศชาติเลยคนเหล่านี้ คนที่ทำตามก็ไม่รักประเทศชาติเลยอะจบข่าว ปวดหัว <sighs> ถ้าหนูรวยหนูจะทำแบบพี่น้องใบไผ่ไม่จำเป็นต้องรวยหนูพี่ก็ไม่ได้ว่ารวย สิทธิและเสรีภาพ ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน ไม่มีรวยไม่มีจน ไม่มีการศึกษาสูงหรือต่ำ สิทธิมันอยู่ที่ human right <coughs> ใช่คุณณวัฒน์อย่าเครียดมากเดี๋ยวไม่สบายใช่ สองวันนี้เครียด มีความรู้สึกแย่มากคนใกล้ตัวก็เริ่มตาย คนใกล้ตัวก็เริ่มติดโควิดมากขึ้น เจ๊เป็ดเนี่ยตายโอ้ยน่าตกใจแล้วดูสิแม่คุณเทเรซ่าก็โอ้โห ลงปอดอะไรก็ไม่รู้ เละตุ้มเป๊ะแต่ละคนยอมรับผิดที่ไหน คุณสมศักดิ์เทพสุทินยังบอกว่าโอ๊ยฉันไม่ไม่ติดเช็คแล้วไม่ติดไม่ได้อยากรู้ว่าคุณจะติดไม่ติดอยากรู้ว่าคุณไปจัดงานแบบนี้ทำไม ให้คนมาเยอะๆแม้สักอันก็ไม่ใส่ กินข้าวถ่ายรูปหมู่แทบจะขี่คอกันแล้วก็กลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่ อยากรู้แค่นี้ไม่อยากรู้คุณจะติดไม่จะติดก็เรื่องของคุณติดติดไปเลยผมก็ไม่ได้ว่าติดไปเถอะ หรือไม่ติดก็เรื่องของคุณแต่ไปจัดทำไม ผู้นำที่ดีต้องเป็นแบบอย่างไม่ใช่ผู้นำที่ดี แหกทุกกฎที่ให้ทำ สำนึกมีบ้างไหม โอ้ย ใช้เงินของประชาชนแล้วยังเป็นภาระประชาชนนี่มันสุดๆแล้วล่ะ แล้วแถมยังไม่ฟังประชาชนแล้วแถมมาขู่ประชาชนไม่รู้มันยุคไหนพศไหน ปวดหัวอ่ะอยากคุยเรื่องอะไรอีก <coughs> อย่าลืมนะใครอยากสนับสนุนกันก็ไปซื้อน้ำพริกด้วยน้ำพริกปลาสลิดนางงาม ตอนนี้มีเงินเท่าไหร่ก็ไปทุ่มกับการทำงานอันนี้หมดละกำลังคิดต่อว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้คนได้ตรวจโควิด ได้เยอะๆเพราะคนยังสับสนกับตัวเองแล้วก็สับสนกับนโยบายรัฐบาลมากว่าตรวจฟรีหรือตรวจไม่ฟรีตรวจที่ไหนตรวจยังไงและไอ้นโยบายนะประเภทตรวจที่ไหนเป็นแล้วต้องเข้าที่นั่นนะมันเป็นไปไม่ได้ มันจะเป็นไปได้ยังไงถ้าคุณถ้าคุณทำกฎระเบียบไว้อย่างนี้ โรงพยาบาลเขาก็ไม่รับตรวจสิ เพราะว่าโรงพยาบาลเขาก็ไม่อยากรับภาระหนักขนาดนั้นเขาก็บอกว่าไม่มีน้ำยาตรวจหรือไม่ก็เตียงเต็ม ถ้าเจอเป็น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 แล้วฉันจะไปเอาเตียงที่ไหนให้พวกเธอ แล้วการรักษามันก็ไม่ได้ได้กำไรกำไรอะไรมากมายเข้าใจปะ แต่ถ้าใครเป็นและยังไม่มีเตียงและยังคงอยู่กับบ้าน ก็แจ้งมาได้ที่มิสแกรนด์มีแอดนำหน้า ต้องแก้ ข้อตกลงอันนี้ข้อหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องตรวจที่ไหนและเข้าที่นั่น ซื้อน้ำพริกได้ที่ไหนเดี๋ยวให้ซื้อไม่จำเป็น สมมุติเราตรวจที่บุรีรัมย์มาพอเรารู้ผลแต่เราอยู่กรุงเทพก็เข้าที่ไหนก็ได้สมมุติเราตรวจที่โรงพยาบาลรามาสมมุตินะแล้วมันเตียงเต็มเราจะไปเข้าโรงพยาบาลตำรวจก็ได้ถ้าเขามีที่ว่าง คือมันจะต้องพยายาม available อ่ะเข้าใจไหม ทุกอย่างมันต้องเร็วทุกอย่างมันต้อง ต้องไปได้หมดทุกช่องอ่ะไม่ใช่วางช่องไว้แค่นี้พอเดินชนกำแพงก็นั่งอยู่บ้านเดินชนกำแพงก็นั่งอยู่บ้านเดินชนกำแพงก็นั่งอยู่บ้าน โควิดมันก็เต็มบ้านไปหมดทั้งหลัง ทุกคนที่นั่งอยู่กับบ้านก็ติดทั้งบ้านน่ะ แล้วก็จะมาบอกว่าไม่แนะนำให้อยู่ที่บ้านเขาจะไม่อยู่ที่บ้านนะเขาจะไปไหน ก็คุณไม่ให้เขาไปไหนอะคุณบอกตรวจที่ไหนก็ต้องรักษาที่นั่นแล้วที่ที่เขาตรวจมันไม่มีเตียงนะคุณจะให้เขาทำยังไงผมก็ไม่เข้าใจ แต่คนที่ผมพาไปสองร้อยเจ็ดสิบคนเขาไม่ได้ตรวจที่นั่นเลยนะ เขาก็ไปได้ ไม่เห็นเป็นไรเลย ระบบของประเทศไทยเป็นระบบที่แปลกมากเมื่อไหร่จะทันสมัยนะ เมื่อไหร่จะทันสมัย เมื่อไหร่จะทันสมัยเมื่อไหร่จะแบบ สามารถที่จะไปได้ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งไม่ อะไรก็ไม่รู้ เงื่อนไขสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นกับดักตัวเองตลอดเวลา แย่มาก กำลังอยากจะคิดต่อเดี๋ยวพรุ่งนี้จะปรึกษาหน่อย ปรึกษากับผู้หลักผู้ใหญ่ ส่วนวัคซีนซีโนแวคอะไรเนี่ยนะซีโนแวคเนี่ยนะสำหรับผมนะผมไม่ฉีด ใครจะฉีดก็เป็นสิทธิส่วนตัวใครไม่ฉีดก็เป็นสิทธิส่วนตัว อย่ากรุณาเอาสิทธิ์อะไรมาบดบังสิทธิ์ของผมไม่ได้ คุณอนุทินจะมาสั่งไม่ได้ คุณไม่มีสิทธิ์มาสั่ง เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องความพึงพอใจและความปลอดภัยส่วนตัว คุณรับประกันได้ไหมล่ะ คุณออกคำมั่นสัญญาสิออกเป็นกฎ ถ้าใครฉีดซิโนแวคแล้วเกิดอาการแพ้ สามารถเรียกร้องค่าเสียหายได้ บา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 